นายฟอร์ม
จะทำไง
โอ้ย นายฟอร์ม
โอ้ย
คางูระแดน
โอ้ย
อืม
ร่างกายกำยำวันนี้
โอ้ย
อุ้ยมีปะดาบด้วย อื
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ม
มันบล็อกได้ด้วย
อืม
อะไรวะ
อืม
อืมออกเกม
ไม่ เสื้อ
Double ไหม
เหมาะกัน ขับเรือ
นั่งสองคนอ่ะ
นี่เลยพี่คันนี้ <laughs> ดูมือ
ทำไมมืออยู่เนี่ย
<laughs> ผมฟังขวา ผมฟังขวา <laughs> ผมช่วยพี่ได้ โอเค
เราไปเรื่อยๆวิวเราไปเรื่อยๆเดี๋ยว
ไม่ <laughs> โอเครอด โอเค โอเค ตรง
เออเนี่ย
<laughs>
เฮ้ย
checkpoint แล้วเออ
เฮ้ย
ง่ายจัง
จริง ไม่เท่าไหร่นี่ว่าความสามัคคีของเราสองคนไปดูไปดูไปดูเบรกเบรกน้องวิวไปเรื่อยๆน้องวิวเออน้องวิวเราเราไหวไหมตรงนี้
ไหวพี่ไหวมันมันน้ำมันขึ้นไป
เอาคนละข้างนะ
ได้พี่ได้ได้
โอเค อุ้ย
สวยพี่
อุ้ย อยากไปเล่นตรงนั้น
เบาๆน้องวิวเออนี่แหละ
กวัก
นี่น้ำ
กวัก กวักกวัก
นี่แหละก่อนลูฟี่จะเป็นราชาโจรสลัดเขาก็นั่งเรือแบบนี้มาก่อน สีชมพูพวกเรานี่โคตรสามัคคีน้องวิว
จริงพี่ ขวาพี่ขวา โอเค ใครสปิน มะพร้าว
เฮ้ยมีคนด้วย
ยา
เฮ้ยมันจะมาด้วยเออ
มันจะขึ้นมา แย่ละตรงนี้แย่
น้องวิว น้องวิวน้องวิว เอ้ยเบรกเบรก
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยมันเบรกไงอ่ะมันเอาไม้ลาน้ำเออ
มัน ฮึบ ฮึบ อุ้ยแย่ละ
ได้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 น้องวิวได้ได้ได้บอกบอก
อุ้ยผมหันผมหันหน้าให้สวยพี่
เออ เออดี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  ดีดี
นี่
เอ
ไปเลย
อ เออ น้องวิวน้องวิว
โอเค checkpoint ฮึบ นิดนึง ฮึบ แย่ละเอ้ย
น้องวิว เอ้ย
กลับมาก่อน
ไปไปไป
โอเคพี่เรื่อย
โอเคโอเค โอเค อ่า
ๆมันบอกว่า slow ด้านหน้าแล้วเราก็ speed เลย
น้องวิวน้องวิว speed เราทะลุหลอดแน่น้องวิว เฮ้ยหลอดลงไปนี่ปะ วิวน้องวิวเดี๋ยวงงงงน้องวิว
ผมหันหน้าเรือโอเคพี่ สวย
โอเค สวยเราเบรกได้เราเบรกได้ตรงไหนเราไม่มั่นใจ เอ๊ะตั้งรับละ เฮียโคตรแบบเมื่อกี้เลย
ได้พี่
ไม่รู้
แย่ละ
เบรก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 โอเคโอเค
ผมต้องหันหน้าฝั่งนี้โอเคโอเค
เราต้องไปแบบนี้เออโอเคโอเค
รัดเลยไหมพี่
ไม่ไหวเราเราไม่ไหวพอน้องวิว
อย่างนี้เลยพี่ เฮ้ย
อุ้ย ทำนั้นเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ เก
ฮึบ
เก
ฮึบ
เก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 
เบรกไหมพี่เบรก ผมขวานะผมขวา
เกเกพี่ซ้ายพี่ซ้าย เราควรเราควรจะพอแล้วน้องวิวน้องวิวเราควรพอแล้ว
โอเคพี่โอเคทางปกติ
โอเคโอเค เราเราพอแค่นี้พอเออ
เรื่อยๆเรื่อยๆโอ้ย
ไอ้สวยเย็นนี่ เฮ้ยดูมันว่านะเฮ้ยมันจะทำเราพังนะน้องวิว
โอ้แล้วมันมาชนเรา
น้องวิว
แย่แล้วจะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ไอ้เหี้ยบีคอนไอ้สัสไม่รู้
โอ้โอ้มีโอ้อุปสรรค โอ้แย่แล้ว
เราจะกลับมือ ย้อนกลับมือ โอเคเบรกแล้วเบรกอ่าน้องวิว
ไม้มันไม้พายไม่จุ่มน้ำ
น้องวิวพลาดไหม
ได้พี่
เบรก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 
สวยพี่สวยพี่
น้องวิวน้องวิว
เฮ้ยสวยสวยชิงสวย
น้องวิวโอเค เออจี
แย่ละแย่ละเบรกไว้พี่
เบรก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 
เบรกเบรกเบรก
ปึ๊บ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละ ไม่ใช่แล้วหมูเรา โอเค เอาน้องวิวหนึ่งทีพี่หนึ่งทีอ่ะ
อ่ะ หนึ่ง
สอง
เดี๋ยวพี่ไหลไหล
หนึ่งสองหนึ่งสองโอเค
ฮึ
Help me trap inside factory เหี้ยอะไร ติดอยู่ในโรงงานเนี่ย
เบรก
เบรกก่อนเบรกก่อนอ่าโอเค วิววิว วิว ไม่หยุดก่อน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 
ยืนยืนผมยืนไปมันไปนี่ไงพี่โพสเป็นราชาโจรสลัดนั่งหัวเรือเลยพี่
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยแล้วมันสามคนมันไม่สมดุลนะเว้ย
เอาเหรอ <laughs> ป่าป่าต้องนั่งป่าเรา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกู กู กูกูไม่พายกูไม่พายโอเคเอ้ยนี่
นี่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 อ่ะ
อุ้ย
โทโบโทโบ
โหโคตรสามัคคีอ่ะ
เอ้ยมึงอย่าพาย กูบอกว่าอย่าพายมันไปตรงแล้วเมื่อกี้เออนี่เรื่อยๆไม่ชิวจะตายเปิดเพลงเปิด ยูทูบ ฟังดูนี่แหละเดี๋ยวเลย แล้วไปกว้านทางนู้นทำไม กว้านทางนี้นี่มึงจะเลี้ยวขวามึงก็กว้านซ้ายดิ ไอ้เหี้ย อยู่ๆมันก็กว้านแล้วมันกว้านจากนี่เลย โคตรเหี้ยหยุดหยุดหยุดเออไปไป
ดิฟขับตามเรือดิฟ
กูหน้าที่เบรกแล้วกันกูเบรกแล้วกันนะเบาๆเบาๆตรงนี้เบาๆ เบาๆ เบาๆเบาๆไปแบบนี้ไปไปหน้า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 เออมันต้องช่วยสามสูบพลังสามสูบอ่าต่อยต่อย
เอ้ย
กวาดดิกวาดดิ
อะไรเนี่ย
เบาๆทีนิดทีละนิดเจลเจลทีละนิด
ขวาขวาปุ๊บ
เบรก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 โอเคเบรกแล้วฝั่งนู้นฝั่งนู้น
สวยพี่ อ่า
เอ
สวยสวยสามัคคีครับสามัคคี
สวยพี่สวย
เออ
ไม่เห็นยาก ผมหมุนเอาผมหมุน
มึงให้น้องทำคนเดียวพอเว้ยถ้า
ผมหมุน
โอเค
ทำสองมันมันจะทวีคูณความแรง
ปึ๊บอ่
อ่า
เออนั่นแหละ
า
ลองได้ฝั่งไหนอ่ะ
เอา
แล้วจะเอามือไปทำไม
สวยพี่มาแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่ง เออนี่แหละก็ฝั่งนี้สองทีฝั่งนี้สักทีแบบนี้ เบาเบาเบา แบบนี้นี้ นี้
ขวาพี่ขวาขวา
โอเคโอเค
ผมปล่อยนะ
เอากวาดกวาดกลับหลังกวาดหลัง
ถอยหลังถอยหลัง
ไปหลังไปหลังโอเคโอเคโอเคเอากวาดกวาดกวาดอ่านี่นี่นี่ตรงไหนตรงไหนตรง
อ่าผมอ่าอ่า
เฮ้ยลบกวาดโบโบโบตัวหกตัว
อ่าผมแต่งผมแต่งไปซ้ายผมแต่งไปซ้าย อ่า
เฮ้ยแต่งมาขวาแต่งมาขวา แต่งขวานิดนิดนิดหน่อยอ่า
อุ้ย
ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เจ็ด
ต้องไงพี่
เอ่อ
ถอยหลัง
ฟัง
นี่นะแล้วก็ปุ๊บแบบนี้ปุ๊บแล้วก็ปุ๊บแบบนี้
โอเคปุ๊บ ปุ๊บ
อ่าปอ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  เออผิดแผนเนาะเออแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ
เออได้พี่แบบเมื่อกี้เลยควักหน้าไป
เออแบบว่าแบบนั้นแหละปอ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 อ่าทีละนิดทีละนิดทีละนิด
สวยพี่อ่า
แล้วจะเอียงเข้าทำไม
เข้าแล้วเข้าเข้าสวย
เออ
เอออ่าอย่างเงี้ย
ได้ได้เออได้
ต้องสามัคคีนะกูบอกก่อน
อ๋อเมื่อกี้คืออะไร
ไปไปไปฝั่งนู้นมั่งฝั่งนู้นมั่ง ไป
ไปพี่คุมให้ตรงคุมให้ตรง
ไป ไป ไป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 
ไว้สวยงาม
ไปไปเบรกนะเบรกนะเบรกนะ
สวยพี่ตรงละ
เออ
เออแบบนั้นแหละ
ตรงละ
ไปไปไป
แบบนั้นแหละแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละเออ สวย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  เฮ้ยเบรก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 กวาดกลับกวาดกลับกวาดหลังดิ ไปหลังนี้ชิบหายแน่ไอ้เหี้ย
วิ
โอเคโอเคไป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 เออไปไปต้องไปต้องไป
สวยพี่ โอ้สวยเลยขวานะพี่ขวาขวา
ไม่ได้แล้วไม่ทันแล้วน้องเอ้ย
โอเคอุ้ยได้อยู่ตรงนี้ ก็แย่แล้ว
ว้า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเอาแล้ว
ทางลัด
อุ้ยทีเดิมอีกแล้วอ่ะ
อะไรกันอะไรกันเออนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละ
สวย
โอ้ยเหี้ยท่าพิสดารอีกแล้วไอ้สัส
สวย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 ครับสวย
สวยพี่สวย
มามาไม่สวยละไม่สวยละ
สวย ไป
ขวาขวาหน่อยขวาหน่อยซ้ายหนักซ้ายหนัก
ซ้ายขวาสลับนิดนึง โอเคพี่สวยสวย
เออ
โอเค checkpoint วิลิฟน้ำมาพอดีพี่ไป
เฮ้ย เหี้ยละว่า
สวยพี่
เบรกเบรกเบรก
สวยพี่
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แบบ
จริง
อย่างโฟลว์
easy กว่ารถไฟเป็นนู้นล่ะ
<laughs>
รถไฟเป็นนู้นเราใช้เวลาเท่าไหร่
ไปเลยวิด้านหน้าเหมือนมัน extreme ไงวะ
เออมันอะไรวะมันคืออะไรวะตรงนี้
ชิบหายแล้วไง
โอ้โห
โอ้ขี้อะไรเนี่ย
ไม่ น้ำทะเล
ได้เวลา
ฮีโร่
เสียงลมคำรามฟ้าคำที่มืดมน
มันลมจะ
หัวใจสลาเรือเฮ้ยเราเจ๋งว่ะ
เรือจะล่มนะ พี่เทคเดียวเลยเออ
เออ
Take it
อะไรอะนุ้ย ยิปปี้ โอเคเราเราอยู่เฉย
เฮ้ยพี่โอ้โห
เฮ
ๆโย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 
้ ย
โอ้
นี่เรามาแบบนี้เห็นไหม
อืม
พี่เริ่มไม่ไหวแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยปลาเวนเนี่ย
ป่า สวยสวยพี่สวยสวยครับสวยครับ
สวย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  สวยอะไรนี่มึงมาขยันเดินกันบนนี้วะ
เฮ้ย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 
พายดีพายดีพายดีเออ
ผมพายอยู่ผมพายผมรีบพายอยู่
พายแล้วพายแล้ว
ไป
สวยสวย
ถ้าตูดไฟเราต้องพายก่อนเลย
เย้เบรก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 
พายไปกลับไปกลับ พาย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 
ผมพายพายพายผมพาย
เออหยุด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 
โอเค
อ่าเลี้ยวหัวเลี้ยวหัวกลับหัวหนึ่งคนโอเค
เออสวยสวยสวย
เบรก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  สวยสวยสวยไหลแบบนี้สวย ไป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 เออหยุดหยุดอ่ากลับหัวคนนึง
อยู่ที่ผมยืนผมไปไป
กลับกลับหัวคนนึงกลับหัวคนนึง
เอากลับหัวนิดนึง
เออไปฝั่งนู้นเจอสวยสวยสวยถูกแล้วถูกแล้ว
มันอ่าเลี้ยวหัวก่อนเลี้ยวหัวก่อนกูขอร้อง กลับหัวก่อนกูไม่อยากพายแบบนี้ได้อยู่พายมานี่พายมานี่
เฮ้ย
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ยเฮียอะไรอ่ะ
เอ้าหยุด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 ขวาขวาขวา โอเค
โอ้
ไม่เอ้ย
อย่าบอกนะว่า <laughs>
โอ้ยเหี้ยไปเถอะกูไปละไอ้เหี้ย
จริงเหรอพี่
โอ้ไปแล้วยอม